เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ขณะเดียวกันนะคะในประเด็นนี้ทางด้านของนายปลอดประสบสุรัสวดีก็ระบุนะคะหลังจากการปลดล็อกสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งละค่ะก็เชื่อว่าการเมืองไทยนั้นจะมีสีสันขึ้นและก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่ทราบว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ นายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้พูดถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีว่าตนเองนั้นคิดถึงสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งมากในฐานะรองหัวหน้าพรรคถ้าไม่คิดถึงลูกพรรคจะให้คิดถึงใครซึ่งการกลับมาของอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยจะทำให้การเมืองมีสีสันมากขึ้นโดยหลังปลดล็อกก็จะสามารถพูดและแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่และหลังจากนี้จะเห็นคนกลุ่มนี้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเปิดเผยและบางคนก็จะพูดรุนแรงบางคนก็จะลุ่มลึกซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับประเทศไทย ส่วนจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อให้สมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งในเดือนมิถุนายนหรือไม่นายปลอดประสบกล่าวว่าตนไม่ทราบแต่สำหรับนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเองก็ได้ติดตามผลงานของรัฐมนตรีเป็นรายกระทรวงอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว ในขณะที่นะคะนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยก็กล่าวว่าเป็นแค่เพียงการแสดงความเห็นส่วนตัวของสมาชิกพรรคบางคนรวมทั้งคนที่อยู่นอกพรรคเท่านั้นแต่เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรียังไม่มีการหารือในพรรคเพื่อไทยและการปรับคณะรัฐมนตรีก็ถือเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นซึ่งทางนี้การปรับคณะรัฐมนตรีถ้าจะปรับให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลรัฐบาลเองก็สมควรที่จะปรับแต่ถ้าเป็นไปตามที่มีข่าวว่าปรับเพื่อดึงคนพรรคอื่นหรือคนนอกพรรคมาร่วมคณะรัฐมนตรีด้วยนั้นคงจะยังไม่มี ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าอาจปรับเอาคนที่เคยอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามหรือเคยมีความหลังต่อการมาร่วมรัฐบาลนายพร้อมพงษ์นะคะก็มองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะแม้พรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคที่เกิดใหม่ได้ไม่นานแต่ก็เป็นสถาบันทางการเมืองรู้จักแยกแยะเจ็บแล้วจำดังนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีตามที่มีข่าวว่าเพื่อดึงบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่พ้นโทษหลังสามสิบพฤษภาคมนั้นจึงน่าจะยังเร็วเกินไปเพราะการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นต้องมีเหตุผลไปอธิบายกับประชาชนและต้องตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของประเทศให้ได้ด้วย ขณะที่นะคะนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวว่าตนขอแสดงความยินดีกับการปรับคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลที่ครั้งนี้จะมีสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยเชื่อว่าการเมืองน่าจะดีขึ้นเพราะสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนั้นจะกลับมาแทนที่นักการเมืองรุ่นสามในพรรคเพื่อไทยที่ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปนายจตุพรพรหมพันธ์สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำคนเสื้อแดงจะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นนายเทพไทยก็มองว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีควรจะตอบแทนนายจตุพรด้วยการให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเหมาะกว่าซึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นยังถือว่าน้อยไปสำหรับคนที่เสี่ยงชีวิตอย่างนายจตุพร และหลังจากที่มีข่าวนะคะว่านายจตุพรพรหมพันธ์สสระบบบัญชีรายชื่อและก็เป็นแกนนำคนสำคัญของคนเสื้อแดงจะได้รับโบนัสนะคะตอบแทนในตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเรียกว่าเป็นการแซงหน้าสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วค่ะ โดยนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็กล่าวว่ายังไม่มีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้และทั้งหมดเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่จะพิจารณาแต่ในส่วนตัวนั้นพร้อมที่จะทำหน้าที่ตามที่พรรคได้มอบหมายมาส่วนที่มีการระบุว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรต้องการที่จะตอบแทนตนในฐานะที่ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดนั้นก็เห็นว่าพันตำรวจโททักษิณมีความผูกพันกับคนเสื้อแดงด้วยดีมาโดยตลอด
พร้อมทำหน้าที่ในทุกๆด้านอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนเสื้อแดงก็รู้ว่าผมเองเป็นนักการเมือง นะครับแต่ว่าเป็นนักการเมืองที่มาร่วมต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตย ในมิติของนักการเมืองผมก็ทำหน้าที่อย่างครบถ้วน นะครับ ไม่ว่าในการทำหน้าที่ใดๆนะครับไม่ว่าในสภานอกสภา นะครับเมื่อพรรคมอบหมายใดๆก็จะทำสิ่งเหล่านั้นอย่างครบถ้วนอยู่แล้ว
เรื่องนี้เป็นสัญญาใจที่คุณทักษิณเคยรับปากให้หรือเปล่าฮะ
พวกเรานะครับทุกคนนะครับความรู้สึกความผูกพัน ระหว่างพวกผมกับพันตำรวจโททักษิณ นะครับนายกทักษิณก็เหมือนผู้บังคับบัญชานะครับในขณะที่เป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย
ด้านนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะว่ายังไม่ได้รับสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีแต่ที่มีข่าวว่าจะปรับให้นายจตุพรพรหมพันธ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นส่วนตัวก็เห็นว่านายจตุพรก็เหมาะสมเพราะเป็นคนรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมและเข้าใจในปัญหาของประชาชนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราเองก็คงจะต้องรอดูนะคะโฉมหน้าของคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สามนะคะว่าจะมีใครที่เข้าตาประชาชนบ้างนะคะซึ่งก็คงจะต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะมีถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่ว่าทั้งนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีในการคัดเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมในขณะที่นะคะสมาชิกบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเองนะคะจะเป็นใครที่ได้เข้าร่วมรัฐบาลนะคะก็คงจะต้องรอความชัดเจนค่ะในช่วงปลายเดือนนี้นะคะแต่ว่าช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้านะคะจะไปดูประเด็นข่าวอื่นๆกันบ้างค่ะสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก